การส่งการบ้านนักศึกษาสามารถเข้ามาดูในแต่ละการบ้านได้นะคะ อันนี้นักศึกษาก็คลิกเข้าไปในลิงก์ของแต่ละการบ้าน หรือนักศึกษาสามารถดูได้อีกนะคะ ดูได้ที่ dashboard ของนักศึกษานะคะ ว่ามีการบ้านอะไรที่ ถึง due นะคะ อันนี้เราดูสิคะเราจะมีอะไรบ้างสมมุติเมื่อกี้เราทำอัปโหลดไฟล์ไปแล้ว การบ้านมันก็จะหายไปจาก dashboard เห็นไหมคะ ต่อไปเรามาดูการบ้านประเภท online text แต่กรณีนี้อาจารย์บอกว่าแก้ไขไม่ได้ให้ส่งในแค่ครั้งเดียว เราลองทำการบ้านประเภทนี้นะคะ การบ้านคลิกไปที่การบ้านค่ะ อาจารย์สั่งว่าอะไร อาจารย์บอกว่า ให้นักศึกษาตอบคำถาม ถ้านักศึกษาเป็นผู้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงกลับมาจากต่างประเทศ สิ่งที่นักศึกษาจะต้องถูกภาครัฐดำเนินการตามมาตรการป้องกันอย่างไรบ้างนะคะ นักศึกษาก็คิดและทำการบ้าน มีอะไรบ้างนะ เราก็นั่งคิดไป เพราะฉะนั้นเราสรุปได้แล้วว่าเราต้องทำยังไงบ้าง สมมุติเราตอบคำถาม เราก็ตอบเลยนะคะ คลิกไป มันจะเปิดหน้าขึ้นมาให้เห็นไหมคะ การบ้านส่งคือเราพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ นักศึกษาพิมพ์ไป เมื่อกี้เขาบอกว่า ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงกลับมาจากต่างประเทศ เราจะต้องโดนมาตรการอะไรบ้าง 1 เราต้องโดนอะไร กักตัวแน่ๆ ถูกไหม กักตัวกี่วันคะ 14 วัน กักที่ไหนอะ ที่รัฐ จัดไว้ให้ นะคะ หลังจากนั้นโดนกักตัวแล้วทำไงอ่ะ ก็ต้อง ถูกตรวจร่างกายใช่ไหม ตรวจร่างกายใช่ไหม ร่างกาย แล้วก็ พอครบ 14 วันนะ ก็ต้องถูกตรวจอีกถูกไหม ตรวจร่างกาย แลกรับ นะคะ แลกรับ กับ 14 วันที่กักตัว นะคะมีอะไรอีกอะ สมมุติเราบอกเอ้ยแค่นี้แหละพอละคำตอบของเรามีแค่นี้14 วันนี่ฉันพิมพ์ผิดนะเราก็แก้ก่อน หลังจากนั้นเราบอกแค่นี้แหละเรารู้แค่นี้ เราก็บันทึกการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ เขายังอนุญาต ให้เราแก้ไขได้เราจะแก้ไขไหมอุ๊ย14 วันที่รัฐจัดไว้ให้ตรวจร่างกายแลกรับ14 วันที่กักตัว แล้วยังไงต่อ สมมติแก้ไขบอกว่า มีอะไรอีกเนาะ14 วันที่กักตัว แล้วก็ วัดไข้ทุกวัน ไข้ทุก วัน ถ้ามีอาการ ไข้ จะ ถูก แยก ไว้ สังเกต การต่างหากสมมุตินะ นี่เราเพิ่มมาอีกข้อหนึ่งเราบอกเอาละข้อนี้เราโอเคละ เปลี่ยนแปลงเสร็จแล้วยืนยันแล้ว เห็นไหมคะ จะมีปุ่ม submit assignment ตรงนี้ว่าปุ่มให้เรา submit เราก็เลือกเลย เสร็จปุ๊บมันจะมีข้อความว่าเราจะส่งเนี่ย เราต้องยอมรับเงื่อนไขของการส่งนะว่าส่งแล้วเนี่ยจะไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ถ้าเรากดต่อไป ก็คือการบ้านเราส่งเสร็จสิ้นแล้วแต่ถ้าเรายกเลิกมันจะกลับไปหน้าที่เราแก้ไข ตราบใดที่เราไม่ยืนยันตรงนี้ก็ถือว่าการบ้านยังไม่ได้ส่งนะคะมันจะแตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้คือ อาจารย์ได้ตั้งไว้ว่าให้แก้ไขได้เพราะฉะนั้นการที่เราส่งไฟล์เข้าไปแล้วอันนั้นมันหมายถึงว่าได้ส่งไปแล้วแต่อันนี้เราต้องยืนยันขั้นตอนนี้นะคะถึงจะถือว่าส่งการบ้านเราก็ยืนยันขั้นต่อไป เสร็จปุ๊บ การบ้านเราก็จะส่งไม่ได้แล้ว นี่ จะไม่สามารถมีปุ่มทำอะไรได้แล้ว ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นของการส่งการบ้าน แบบที่เราใช้พิมพ์แล้วก็แก้ไขไม่ได้นะคะ